เงงงางระฆังวังเวงมา สาธุชนเจ้าข้าได้ยินระฆัง หรือเปล่า ระฆังเสียงเย็นพระธรรมแผ่เห็นเป็นรุ่มเงา ปุถุชน ที่ร้อนเราก็ยังคงเรา คงร้อน เงงงางระฆังวังเวงลอยเหมือนไล่ความสามถอยที่คอยพลานใจ คนกร่อน วัดว่าเงาไปเพราะคนห่างไกลเหมือนตัดรอนเสียงสวดโหยโรยอ่อนหนุ่มสาวง่วงนอนไม่อยากฟัง มีแต่คนแก่ตั้งใจแน่นิ่งสดับ ซึ่งพระธรรมสงบระงับ ดับเพลิงโลกีพ่ายพัง สืบการต่อไปคิดแล้วหัวใจช่างหนาวจังหนุ่มๆสาวๆรุ่นหลัง จะมีใครฟังพระเทศกันเล่า เงงงางระฆังวังเวงมา สาธุชนเจ้าข้า ได้ยินระฆัง หรือเปล่า ระฆังเสียงเย็นพระธรรมแผ่เห็นเป็นรุ่มเงา ริ้วแผ่วมา เบาเบาเสียงพระคุณเจ้าท่านสวดมนต์
ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในชีวิตเราทุกคนนี้ต้องมีข้อคิด ข้อคิดในชีวิตประจำวันอันเกี่ยวข้องกับการบริหารชีวิตและหน้าที่การงาน จำเป็นต้องมี เรียกว่ามีคัมภีร์ชีวิต พระภิกษุเวลาจะแสดงพระธรรมเทศนา ท่านก็ต้องถือคัมภีร์อันได้แก่คำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ในคัมภีร์นั้นจะระบุถึงหัวข้อที่จะแสดงพระธรรมเทศนา อันเป็นหลักปฏิบัติ คริสตศาสนา มีคัมภีร์ไบเบิล เป็นคัมภีร์ชีวิตของผู้ที่นับถือคริสตศาสนา ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม เราเรียกว่าชาวมุสลิม เขาก็มีคัมภีร์อัลกุรอาน อัลกุรอานนี้เป็นคัมภีร์ของ ศาสนาอิสลาม ในชีวิตเราทุกคนเวลาทำหน้าที่การงานอะไรก็ต้องมีข้อคิด ที่จะต้องจำให้แม่นปฏิบัติให้มั่น เรียกว่าคัมภีร์ชีวิต ในวันนี้ก็จะพูดถึงคัมภีร์นักบริหาร เราทุกคนเกิดมาเป็นนักบริหารทั้งนั้น เราบริหารก็4ระดับ ตัว ครอบครัว เขตประเทศชาติ ตัวคือบริหารตัวเองตัวเรานี้บริหารดี เอาตัวของเราไปลงที่ไหนแล้ว ถือว่าเรามีหลักการบริหาร ครอบครัว เรามีครอบครัว จะเป็นหญิงเป็นชายก็มีครอบครัว เขตคือครอบครอง เราทำการงานในที่ไหนก็ตามเรียกว่าเขต หรืออาณาเขตของงาน ประเทศชาติผู้ที่บริหารประเทศชาติมีตำแหน่งต่างๆก็ต้องมีข้อคิด เพราะฉะนั้นคัมภีร์ นักบริหารที่อาตมาจะนำเสนอนี้ จะขอกำหนดง่ายๆซึ่งความจริงมีมากเหลือเกิน แต่จะกำหนดง่ายๆอย่างนี้ว่า7ระวัง11ตั้งมั่น ใครจะบริหารงานอะไรก็แล้วแต่ จะต้องมี7ระวัง11ตั้งมั่น คราวนี้7ระวังคืออย่างไรท่านก็ลอง เอางี้ ลวงล่อขอ อภัย ยุยอลวงล่อขอขู่ข่ม นี่คือ7ระวัง7ประการนี้ท่านผู้ชมต้องท่องให้ได้ ยุ ยอลวงล่อขอขู่ข่ม นี่เรียกว่า7ระวัง ใน7ระวังนี้ เป็นการก้าวไปบนหน้าที่อย่างระมัดระวัง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติออกมาแล้ว ทรงดำเนิน7ย่างก้าวพระบาท เกิดดอกบัวทิพย์รองรับ7ย่างก้าวพระบาทไม่ให้พระบาทแตะพื้น นั่นเป็นเพราะว่า บุญญาภินิหารที่ทรงสั่งสมมา แต่ชีวิตของคนเรา ไม่ได้มีดอกบัวรองรับ ใน7ย่างก้าวชีวิต ไม่ได้มีดอกกุหลาบโรยเอาไว้ ให้เราเดิน แต่ถ้าเห็นดอกกุหลาบโรยไว้ก็อย่านึกว่า เป็นดอกกุหลาบที่เราจะเดินไปบนนั้นได้ ระวังหนามกุหลาบจะทิ่มแทงเท้า เพราะฉะนั้นใน7ย่างก้าวของชีวิตนี้ต้องระวัง มีขวากหนามพลาดไปแล้ว มีแต่ความเจ็บ ปวด ชอกช้ำ ก่อให้เกิดความเสียหายถึงแก่ชีวิต จึงขอให้ท่านทั้งหลายกำหนดจดจำหัวข้อให้ได้ว่า ยุ ยอ ลวงล่อขอขู่ข่ม ก้าวแรกในการเป็นนักบริหารเมื่อมีตำแหน่งใดๆก็แล้วแต่ระวังการยุ การยุนี้ ไม่ใช่ผลประโยชน์ของเรา แต่ยุ เพื่อให้เราเสียหาย เพื่อใช้เราเป็นเครื่องมือ และเราจะอยู่ในฐานะอะไรก็แล้วแต่ต้องระวังยุ ลูกยุยุให้รำ ตามถ้อยคำที่มันคิด รำถูกหรือรำผิด มันยุส่งให้หลงรำ คนดูบ้างด่าทอบ้างหัวร่อจนงอขำยุให้ไปทิ่มต่ำจนครกแหลกแตกคามือ เป็นนายหมายระวังจงยับยั้งลูกยุยื้อ พลาดพลั้งนั่งครางหือ ลูกยุหนี ลูกพี่อาน ขอให้จำคำกรอนเป็นเครื่องสอนใจ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าระวังลูกยุ ลูกยุยุให้รำตามถ้อยคำที่มันคิด รำถูกหรือรำผิดมันยุส่งให้หลงรำคนดูบ้างด่าทอบ้างหัวร่อจนงอขำยุให้ไปทิ่มตำจนครกแหลกแตกคามือ เป็นนายหมายระวังจงยับยั้งลูกยุยื้อ พลาดพลั้งนั่งครางหือลูกยุหนี ลูกพี่อาน การมีหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ระวังถูกยุ คติธรรมง่ายๆอีกประการหนึ่งก็คือว่าเป็นผู้ใหญ่ให้ระวังหู เป็นเด็กให้ระวังหัว ท่องให้ขึ้นใจ ว่าเป็นผู้ใหญ่ให้ระวังหูเป็นเด็กให้ระวังหัว คือ เป็นผู้ใหญ่ระวังเด็กเป่าหู เป็นเด็กระวังผู้ใหญ่ปั่นหัว นี่หมายถึง คำว่าผู้ใหญ่ในหน้าที่การงานและโดยวัยวุฒิคืออายุ เป็นเด็กหมายถึง ตำแหน่งน้อยและอายุน้อยด้วย เป็นผู้ใหญ่ระวังหู อย่าเอียงหูไปหาปากผู้น้อย บางทีตำแหน่งสูงอายุน้อย มีความเคารพยำเกรงคนที่อายุมาก ด้วยความเชื่อใจด้วยความไว้วางใจก็เลย ให้ความเคารพศรัทธา แล้วก็เอียงหูไปหาปากคนที่มีตำแหน่งน้อยกว่า หรือคนที่มีอายุน้อยกว่า เมื่อไรก็ตามเราให้ใครกระซิบกระซาบที่หูเราได้แสดงว่าคนนั้น เราให้ความสำคัญ นั่นคือจุดหายนะ เป็นจุดดับของผู้บริหาร ดังนั้นนักบริหารจึงจะต้องไม่เอียงหูไปหาปากผู้ที่ต่ำกว่า มีอะไรก็พูดกันดังๆ เป็นเด็กให้ระวังหัวอายุน้อย บวกตำแหน่งน้อย ระวังผู้ใหญ่จะใช้เป็นเครื่องมือ ในการที่ให้เราไปทะเลาะเบาะแว้งวิวาทบาดหมางกับคนอื่น หรือบางทีตำแหน่งสูงแต่อายุน้อย เรียกว่าเด็ก ก็ระวังคนอายุมากปั่นหัวเอา เมื่อเรางงๆแล้วเราก็กัดไม่เลือกหน้า คำว่าปั่นหัวนี้มาจากการที่กัดจิ้งหรีด สมัยเป็นเด็กอาตมาดูเขากัดจิ้งหรีด แล้วก็เคยกัดจิ้งหรีดกับเพื่อน เวลาจิ้งหรีดจะให้มันกัดกันเนี่ยบางทีมันเป็นเพื่อนกัน มันไม่กัดกันหรอกเพราะมันอยู่ในกรงเดียวกันในกระป๋องเดียวกัน เวลาเลี้ยงจิ้งหรีดก็คือใส่กระป๋องเจาะรูเอาไว้ เอาหญ้าให้มันกิน เอาน้ำหยอดลงไป มันคุ้นเคยกันมันก็ไม่กัดกันคราวนี้ทำไมจะให้มันกัดกันได้ ก็ต้องไปเอาเส้นผมผู้หญิงยาวๆมาคล้องคอจิ้งหรีดแล้วก็หมุนไปในอากาศ หมุนสัก10 กว่าเที่ยวนะพอปล่อยมาแล้วจิ้งหรีดมันตาลายคราวนี้มันกัดไม่เลือกหน้า แม้แต่จิ้งหรีดตัวที่อยู่ในกรงเดียวกัน พอที่สุดจิ้งหรีดก็ต้องมาตาย ปีกขาดขาขาดมันกัดกัน ข้อนี้จึงเป็นที่มาของคำว่าปั่นหัว ดังนั้นในการที่เราท่านทั้งหลาย มีหน้าที่การงานอะไรให้ระวังอย่างนี้ เพราะลูกยุยุให้รำตามถ้อยคำที่มันคิด รำถูกหรือรำผิดมันยุส่งให้หลงรำ คนดูบ้างด่าทอบ้างหัวเราะจนงอขำ ยุให้ไปทิ่มตำจนครกแหลกแตกคามือ เห็นมีงานบวช เวลาบวชนาคก็มีกลองยาวมีแตรวง ไม่มีใครอยากรำ แต่เขาบอกเอาไปรำไป รำหน้านาคหน่อย ก็จะเห็นคนอิดออดอิดเอื้อนเขาเคยเอาเหล้าขาวมาให้กิน หรือเอาเหล้ามาให้กินพอกินเข้าไปสักพักหนึ่ง ตามันลาย หน้ามันด้าน ประเทศสุดก็รำมันจะถูกเพลงหรือจังหวะ ก็ไม่รู้รำไปแล้ว แต่คนดูบางคนเขาด่าทอว่าไม่ถูกเพลง และเวลาลำแล้วเขาเรียกลำแบบลิงฟักกะปิ ลิงควักกะปิ ลำป้อแป้ป้อยป้อยไป บางคนเขาก็ขำ อย่างนี้ก็ถือว่า คนที่ยุนั้นเขาต้องการความบันเทิง โดยที่ไม่เห็นความอับอายขายขี้หน้าของเรา หรือยุให้ไปทิ่มตำจนครกแหลกแตกคามือ นักเรียนที่เขาตีกันเขาเพราะว่าเพื่อนยุ ก็เลยตีกันยุต่อหน้าผู้หญิงบ้าง หรือยุให้รักศักดิ์ศรีบ้างผลที่สุดก็เลยตีกันฆ่ากัน คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานก็เหมือนกัน อาจจะถูกผู้น้อยหรือผู้ใหญ่ยุยงส่งเสริม ให้ไปทิ่มตำคนอื่น ดังนั้นบทบาทของนักบริหารอย่างแรกในคัมภีร์นักบริหารอย่างแรกต้องระวัง ลูกยุ จึงได้กล่าวต่อท่านทั้งหลายว่าเป็นนายหมายระวังจงยับยั้งลูกยุยื้อ คือถ้าเขายุก็ยับยั้งเขาไว้ ไม่ต้องมายุ หรือยับยั้งใจตนเอง พลาดพลั้งนั่งครางฮือ ลูกยุหนีลูกพี่อ่าน เวลาที่เรา ทำอะไรลงไปแล้วตามคำยุยงส่งเสริม หรือยุยงแต่แข่งแย่ ไปทิ่มตำคนอื่นแล้ว เกิดเรื่องบาดเจ็บวิวาทบาดหมางความหายนะมันเป็นของเรา ไอ้คนที่ยุมันหนีไปแล้วเราก็อ่าน ในแวดวงการเมืองในระดับชาติหรือระดับโลก ก็ลองไปศึกษาเอาว่าความหายนะของมนุษย์นั้นเนื่องจาก หลงอำนาจ และเนื่องจากมีผู้ยุก็เลยทำสิ่งที่ ไม่คาดคิด ผลที่สุด ลูกยุมี ผู้ที่รับผิดชอบก็คือลูกพี่อาน จึงเป็นกฎบทบัญญัติที่ขอฝากท่านทั้งหลายเป็นประการแรกว่าย่างก้าวแรกระวังยุ ย่างก้าวที่สองยอ ยอคือยกยอปอปั้น คำว่ายกยอปอปั้นนี่ไม่มีไม่จริงตามนั้นแต่ว่า ยกยอปอปั้นเขาไว้ จึงขอกล่าวเตือนในต่อไปนี้ว่าลูกยอสอพลอพลอย ยอจนลอยจากพื้นดิน ยอยกกระดกลิ้นนายได้ยินก็เปรมปรี มันยอจึงกระดกมันเยินยกจนเกินที่ พาดโครมก็โจมตีแล้วเพ่นหนีจากนายไป เป็นนายหมายฝังปลูกระวังลูกยอเข้าไว้ หากชอบต้องบอกใจน้ำตาไหลใครปลอบเรา มนุษย์ทุกคนเกิดมาทำอะไรก็แล้วแต่ มีอาหารสองชนิดที่มนุษย์ปรารถนาคืออาหารกาย เรียกว่าลาภปากอาหารปาก สองอาหารหู อาหารหูคืออะไรคือการยกย่องเยินยอคำสรรเสริญ แต่คนที่เขายอนั้นเขาหวังอะไร เขาหวังว่าจะได้ประโยชน์ จากคำเยินยอที่เขาปอปั้นเราขึ้นมาเขาเรียกเสกสรรปั้นแต่ง และพวกยอนี่เขาเรียกพวกสอพลอ พลอยกับความดีไม่ดีกับเราทุกอย่างดีมันก็พลอยว่าดี ไม่ดีมันก็ปั้นแต่งว่าดี เขาเรียกคนสอพลอ พลอย ยอจนลอยจากพื้นดินมันยอจนเท้าไม่ติดดิน ยอยกกระดกลิ้นมันโถคำยอมันทำง่าย แค่กระดกลิ้นมันก็สำเร็จแล้ว นายได้ยินก็เปรมปรี ดีใจว่า เราดีเราเก่งเราเด่นเราดัง มันยอจนกระดกมันเยินยกจนเกินที่มันยอจนเรากระดกนั่นแหละท่านทั้งหลายก็เคยเห็นกระดานกระดก ที่เด็กเขาเล่นกัน ไอ้คนมีน้ำหนักมากก็ถ่วงคนมีน้ำหนักน้อยก็ถ่วงไว้คนมีน้ำหนักน้อยก็ลอย แต่พอไอ้มันน้ำหนักมากมันจะแกล้งมันลุกพรวดเดียวเท่านั้นแหละ กระดานหกหล่นลงมาโครม ความเจ็บปวด แข้งขาหักคอหัก ความจุกเสียดก็เกิดขึ้น คนที่มันยอก็เหมือนกัน โดยแผนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ มันเยินยกจนเกินที่เกินที่เรามีเราเป็น พาดโครมก็โจมตีแล้วเพ่นหนีจากนายไป เวลาเราพาดโครมนี่มันก็โจมตีแล้วเพ่นหนีจากนายไป เป็นนายหมายฝังปลูกระวังลูกยอเข้าไว้ หากชอบต้องบอกใจน้ำตาไหลใครปลอบเรา มีคนที่พลาดพลั้งเพราะคำเยินยอมาเยอะแล้ว เขาเรียกว่าประเภทกุ้งฝอยตกปลากระพง คำเยินยอเขาเป็นประเภทนั้น เพราะฉะนั้นดีหรือชั่วเรารู้ตัวเราอยู่ เก่งหรือไม่เก่งเรารู้ตัวเราอยู่ พึงระวังในข้อนี้ ว่าอย่าหลงคำยอ สองข้อแล้ว ก้าวอย่างที่สามลวง ทำอะไรก็แล้วแต่ระวังกลลวง ในตัวหนังสือ ในการทำงาน จะต้องมีความรู้ สอดส่องตรวจสอบให้ดี จะต้องมีความละเอียดละเมียดละไม โบราณจึงบอกว่าเขาไว้ใจทาง วางใจคนจะจนใจเอง บางทีระยะแรกผู้ที่ทำงานกับเราเขาดี แต่ระยะหลังๆเขาคด ใหม่ๆเขาตรง นานๆไปเขาคด ไม่เห็นว่าเราเป็นคนประมาทเลินเล่อไม่ตรวจสอบ เขาก็จะสร้างกลลวง ในตัวหนังสือ ในตัวหนังสือ หรือในกลของงาน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเรา ตกอยู่ในกลลวงแล้วโดยไม่มีความรู้ไม่ตรวจสอบ เราก็พินาศเอง ท่านจึงกล่าวสอนใจเอาไว้ว่าคนหน้าเนื้อใจเสือนั่นเหลือคบ ข้างนอกกลบหวานไว้ข้างในขม มะนาวเกลี้ยงยังไม่ล้นเท่าคนกลม เร็วกว่าลมเหลี่ยมลบตลบตะแลง ท่านให้ระวังว่าคนหน้าเนื้อหน้าเนื้อคือหน้าเหมือนกวางเหมือนเนื้อกวางเนื้อเก้งเหมือนเนื้อสมัน แต่ในใจนะเสือเลยเหลือคบ ข้างนอกกลบหวานไว้ เนื้อนี่มันกลบหวานไว้แต่ข้างในขม มะนาวเกลี้ยงยังไม่ล้นเท่าคนกลมเร็วกว่าลมเหลี่ยมลบตลบตะแลง สุสาคร เป็นลูกพระอภัยมณี กับนางเงือก เมื่อเกิดมาแล้วพระฤาษีท่านก็เลี้ยงเอาไว้ เลี้ยงแล้วก็รักเด็ก เจ้าสุสาครไม่มีอะไรเล่น ทำอย่างไรจะให้หลานมีอะไรเล่นมาเป็นความสนุก ก็เลยใช้ฤทธิ์ไปจับม้านิลมังกร ที่วิ่งอยู่เหนือคลื่นในมหาสมุทร แล้วก็ใช้ไม้เท้ากายสิทธิ์ให้กำกับ ให้หลานลักขี่แล้วบอกว่าใช้ไม้เท้ากำกับอย่างนั้นอย่างนี้ สุสาครก็สนุกกับของเล่นใหม่ อันเป็นของมีค่าซึ่งคนหายาก วันหนึ่งเมื่อขี่ไปแล้วก็ไปพบชีเปลือยรูปร่างก็เหมือนพระฤาษีเหมือนพระเจ้าปู่ของตนเอง ก็นึกศรัทธา ว่าเอ๊ะนี่ก็พระฤาษีเหมือนกันโดยไม่รู้ว่านี่คือชีเปลือยนักลวงโลก ชีเปลือยมีลักษณะที่ดูเหมือนเคร่งครัด คือหนวดถึงเข่าเคราถึงนมผมถึงตีน สุสาครจึงเมื่อขี่ม้านิลมังกรไปเจอแล้วก็เข้าไปกราบ ชีเปลือยเห็น สุสาครมีม้านิลมังกรซึ่งตนเองก็อยากได้ แต่ต้องใช้ฤทธิ์กำกับจับมาแต่ตนเองไม่มีฤทธิ์ คิดว่าเจ้าเด็กนี่มันไหวไม่ทันไหวคือไหวพริบไหวตัวคงไม่ทันไหว คิดจะลวงเอาไม้เท้ากายสิทธิ์กับม้านิลมังกร ก็เลยปฏิสันถานอย่างเคร่งครัด จนสุสาครไว้วางใจชีเปลือยก็บอกว่าจะพาไปดูของสำคัญสำคัญ ว่าแล้วก็ลุกขึ้น เซเซหน่อย ถามว่าทำไมจึงเซ ก็อยากจะได้ไม้เท้าอ่ะ สุสาครผ่านซื่อส่งไม้เท้าให้ชีเปลือยถือเพื่อประคองตัว ชีเปลือยก็กระยิมกระยิมในใจ เดินไปแล้วก็เดินไปนู่นไปนี่จนพาไปถึงปากเหว คุยสารพัดเรื่องพอสุสาครเผลอก็เลยถีบตกเหว พระฤาษีท่านนึกได้ว่า ให้ของสำคัญแก่หลานไป แต่ลืมให้สติลืมสอนเรื่องคนไป เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็เห็นสุสาคร กำลังล่วงจากหน้าผาลงสู่ก้นเหว จึงใช้ฤทธิ์ขี่รุ้งพุ่งมารับ รับแล้วก็สอนสุสาครว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด อันเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเท่าหนึ่งในน้ำใจคน เถาวัลย์ที่ว่าพันเกี่ยวเลี้ยวลดนั้นไม่คดเท่าหนึ่งในน้ำใจคนแล้วในใจคนมันมีกี่คดล่ะ มากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นการเป็นนักบริหารนั้น แม้จะไว้วางใจใครก็แล้วแต่ ต้องระวังกลลวง ไว้ใจได้วางใจได้แต่อย่าให้เนินนานนักเดี๋ยวเขาจะหลงจะเหลิง แล้วเรา จะประสบความย่ำแย่ จึงขอฝากเป็นข้อคิด อีกประการหนึ่งว่า หนทางคด รถระวังไม่พลั้งพลาด ลวดลายคด งามวิลาศเพราะศาสตร์ศิลป์ ไม้เลื้อยคดเรายังได้ อาศัยกิน คดจากหินคดจากสัตว์สมบัติงาม แต่ใจคนคดเคี้ยวสุดเลี้ยวลด ไม่งามงดดังกล่าวมาหน้าครั่นขาม สารพัดเหลี่ยมร้ายลวดลายสาม ใครมอบความไว้วางใจบรรลัยเอ่ย หนทางที่คดถ้าเราขับรถระวังไม่พลั้งพลาด ลวดลายคดงามวิลาศเพราะศาสตร์ศิลป์ลวดลายที่เป็นลายกนกคดไปคดมานั้น เพราะมีศาสตร์และมีศิลปะอยู่ ไม้เลื้อยคดเรายังได้อาศัยกินไม้เลื้อยที่มันคดเช่นตำลึงเอ่ย ผักต่างๆเอ่ย เราจะได้เด็ดยอดกินมันหรือไม้คดบางประเภทเรามาทำศิลปกรรมต่างๆเอามาทำเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆคดจากหินคดที่เกิดในหินคดจากสัตว์ ที่อยู่ในหัวสัตว์ เป็นหินแข็งๆสมบัติงาม แต่ใจคนคดเคี้ยวสุดเลี้ยวลดไม่งามงดดังกล่าวมาหน้าครั่นคราม สารพัดเหลี่ยมร้ายลวดลายสามใครมอบความไว้วางใจบรรลัยเอ่ย สามย่างก้าวนี้จึงขอฝากท่านผู้ชมทั้งหลาย เป็นคัมภีร์นักบริหาร ในตอนแรก หากท่านผู้ชมทั้งหลายประสงค์จะทราบเป็นคัมภีร์ต่อไป ก็ขอให้ติดตาม7ระวัง11ตั้งมั่น รัตนตยานุภาเวนะขออำนาจพระปกป้องน้องพี่ทุกโศกโรคภัยได้ราวีให้ทุกท่านมีอายุยืนนานยึดมั่นหลักธรรมองค์สัมพุทธาทานศีลภาวนายึดเป็นแก่นสารให้ทุกท่านได้ยนต์มรรคผลนิพพานหรือพบพระศรีอานชาติหน้าโน้นเทินขออำนวยพร